หลามตัวเดียวเสียวทั้งเรื่อง <laughs> สวัสดีครับผมวิทยาการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆสไตล์คอเป็นหนังครับผมวิทยาการก็วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง The Shallows นรกน้ำตื้นก็ต้องบอกว่าห่างหายไปจากจอภาพยนตร์นานพอสมควรเลยนะครับสำหรับหนังที่เกี่ยวกับสัตว์จู่โจมคนหรือว่าพี่หลามปลาฉลามนั่นเองอาจจะเป็นเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยแนวของหนังแนวเนี่ยมันอาจจะดูซ้ำซากแล้วแบบมันเหมือนกันไปหมดนะฮะการเดินเรื่องหรือว่ามุกอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะว่าเหมือนกันทุกเรื่องเลยช่วงหลังก็เลยดูแบบห่างหายไปจากการฉายเข้าโรงนานพอสมควรหนังแนวปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าหมดมุกว่างั้นเถอะคนก็เลยไม่กล้าทำผลิตหนังนะครับเมื่อก่อนเนี่ยหนังแนวสัตว์จู่โจมคนเนี่ยต้องบอกว่าฮิตกว่าหนังฮีโร่สมัยนี้นี่ครับกลายเป็นว่าสมัยเนี้ยหนังตลาดนะหนังฮีโร่คอไปหมดแล้วนะหนังแนวเนี้ยหายไปเลยเนื้อเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าเนื้อเรื่องย่อซะจริงๆนะฮะแนนซี่นักกระดานโต้คลื่นวันหนึ่งเขาได้มีโอกาสพักผ่อนนะฮะมาเที่ยวแบบว่ามาเที่ยวบนเกาะอะไรเงี้ยแต่เมื่อวันหนึ่งเกาะที่เป็นเหมือนดั่งสวรรค์ของเรานักบรรดาโต้คลื่นกับมีสัตว์ร้ายใต้ทะเลอย่างฉลามบุกจู่โจมอย่างบ้าคลั่งเธอเนี่ยจะเอาชีวิตรอดยังไงกับปลาฉลามและหายนะในครั้งนี้นะฮะนี่คือเนื้อเรื่องย่อจริงๆย่อจริงๆความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าหลามตัวเดียวทำเสียวทั้งเรื่องอย่างที่บอกตอนก่อน intro ขึ้นเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะดูๆไปเนี่ยเนื้อเรื่องของหนังเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยแทบจะไม่มีบทหรือว่าเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้หนังเนี่ยจะเน้นโฟกัสไปที่ฉากระทึกฉากเสียวในการเอาตัวรอดของนางเอกซะมากกว่าทำให้แบบการเล่าเรื่องและปูเรื่องเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรมาให้หนังอารมณ์สะดุดเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ไม่ต้องมีปูเรื่องอะไรให้มากมายให้เสียเวลานะฮะก็ว่าอยู่ว่าทำไมหนังสั้นจังนะฮะเพราะว่าก่อนดูหนังเรื่องนี้ผมดูโปรแกรมฉายเนี่ยขึ้นว่าแค่80กว่านาทีนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ที่แท้ก็จัดมาแต่เนื้อนั่นเองนะฮะน้ำไม่ต้องเลยนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้แบบเข้าฉากจู่โจมเลยทันทีจุดที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้ที่ดูไปแล้วเสียวไปทั้งเรื่องนี้ต้องบอกว่าต้องชมมุมกล้องในการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่านี่คือมุมกล้องที่ยอดเยี่ยมสำหรับหนังแนวนี้เลยนะผมว่าเล่นจังหวะได้ดีมากๆนะฮะต้องสังเกตเลยนะครับว่าจังหวะการเล่าเรื่องจังหวะการเล่นกล้องเนี่ยโอ้โหแบบตอนช่วงระทึกเนี่ยเขาจะแบบเดี๋ยวลงน้ำเดี๋ยวกล้องขึ้นน้ำเดี๋ยวกล้องลงน้ำแบบโอ้โหกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่เป็นจังหวะอะไรเงี้ยทำให้แบบเราก็ลุ้นว่าเฮ้ยปลาฉลามมันจะมาเมื่อไหร่มันจะโผล่มาตอนไหนอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหเล่นจังหวะได้ดีมากนะครับสำหรับมุมกล้องในหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่ายกนิ้วให้เลยผมชอบมากๆอีกอย่างที่ทำให้หนังในเรื่องนี้มันดูแล้วสมบูรณ์ perfect น่าจะเป็นบรรยากาศในเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าเกาะบนเกาะเนี่ยสวยมากๆนะฮะบรรยากาศโอ้โหน้ำทะเลสีน้ำเงินสีใสน้ำใสกิ้งเห็นแม้กระทั่งปะการังอ่ะโอ้โหแบบ ถ่ายลงไปเนี่ยปะการังอื้อเลยต้องบอกว่าสภาพแวดล้อมในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันจริงและดู real เป็นอย่างมากนะฮะเหมือนเป็นทะเลอันเงียบสงบวิวสวยแต่ว่าแบบดันมีความอันตรายอยู่ใต้ท้องทะเลซะอย่างนั้นนะฮะทำให้แบบมันดูแล้วแบบเข้ากันซะมากๆเลยสำหรับหนังเรื่องนี้ ทะเลแสนงามอะไรประมาณนั้นนะฮะในเรื่องของนักแสดงนะครับเบคไลนี่เนี่ยคนนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวตั้งแต่หนังเรื่อง The Age of Adaline แล้วนะฮะในเรื่องนั้นนี่ต้องบอกว่าเขาเป็นนางเอกที่สวยมากๆสวยเหี้ยๆใครดูเรื่องนั้นแล้วไม่ชอบนางเอกคนนี้ผมให้ตบหน้าผมได้เลยทีนึงผมนี่ตาตึงจนมาถึงเรื่องนี้กันเลยทีเดียวนะพอเห็นว่านางเอกจาก The Age of Adaline มาแสดงอีกเนี่ยโอ้โหผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับเพราะเรื่องนั้นเนี่ยสวยจริงๆแถมการแสดงในเรื่องนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มสมบทบาทขั้นเทพที่ได้รับมากๆนะแสดงได้ inner มากๆสำหรับคนที่เอาตัวรอดจากปลาฉลามอ่ะคือต้องบอกว่าโอ้โห feeling มาเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับเบคไลลี่ในเรื่องนี้ต้องบอกว่ายกนิ้วให้อีกแล้วอ่ะโอ้โหรันทดซะจริงๆนะน่าสงสารจริงๆดูไปอ่ะและที่ต้องพูดถึงอีกคนก็คือพระเอกของเรานะฮะพี่หลามนี่แหละซึ่งในเรื่องนี้ต้องบอกว่า CG เนียนมากๆนะฮะทำให้ฉลามในเรื่องเนี่ยมันดูน่ากลัวและเหมือนจริงนะโผล่มาแต่ละฉากเนี่ยตกใจทุกฉากนะฮะแต่ก็ยังพูดไม่เต็มปากอยู่เหมือนกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้แบบว่าเป็นปลาฉลามที่ดูแล้วมันน่ากลัวและ CG สมจริงมากกว่าปลาฉลามเรื่องอื่นนะฮะเพราะว่าในเรื่อง The Shallows เนี่ยผมว่าปลาฉลามออกมาน้อยไปหน่อยนะฉากแบบปลาฉลามจู่โจมเนี่ยเขาแบบโฟกัสไปที่นางเอกซะมากกว่านะสำหรับหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยไปโฟกัสที่ความน่ากลัวของปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไปโฟกัสที่หน้าอันสวยของนางเอกแค่นั้นเองนะฮะก็ขอสรุปเลยแล้วกันสั้นๆเลยว่าเป็นหนังปลาฉลามที่ดูแล้วระทึกตื่นเต้นตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลยนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้เนื้อเรื่องอาจจะง่ายๆเหมือนไม่มีเนื้อเรื่องอะไรมากมายนะครับแบบเป็นการโชว์ฉากการเอาตัวรอดของนางเอกซะมากกว่าแต่ต้องบอกว่าทำได้ลุ้นและสมจริงมากๆทั้งเรื่องเลยนะสำหรับหนังเรื่องนี้น่าจะ entertain สำหรับเหล่าคอหนังแนวนี้แน่ๆนะครับใครที่แบบชอบหนังแนวสัตว์จู่โจมคนอะไรอย่างเงี้ยหลามไม่หลามอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบถูกใจไม่น้อยนะฮะนานๆทีจะมีหนังแนวสัตว์โจมตีคนให้เราได้ดูนะช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับใครที่รอดูแล้วโหยหาสำหรับหนังแนวนี้ต้องจัดนะฮะเรื่องนี้ผมว่าดีนะฮะผมชอบนะฮะหนังเรื่องนี้ผมให้ไปเลยแล้วกันนะครับ 8.5 เต็ม 10 นะฮะผมว่าเนื้อเรื่องมันน้อยไปหน่อยแล้วก็ดูหนังมันสั้นไปหน่อยนะไม่งั้นจะแบบเป็นหนังที่ดีมากๆเรื่องนึงเลยเหมือนกันนะฮะไม่งั้นที่จะแบบว่าเป็นหนังที่ดีสุดๆเรื่องนึงเลยนะครับสำหรับหนังแนวปลาฉลามเรื่องนี้นะฮะแต่เนื้อเรื่องมันน้อยไปหน่อย มาสู่ช่วงแตกประเด็นนะฮะช่วงนี้มี spoil นะคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไม่ควรฟังต่อไปนะฮะในเรื่องเนี่ยน่าสงสารนางเอกมากๆเลยนะครับคือแบบเป็นอะไรที่รันทดนี่เหี้ย option ในการเอาตัวรอดนี่ต้องบอกว่าเยอะมากนะในเรื่องเนี่ยแต่ก็พลาดไปหมดนะฮะไล่ตั้งแต่คู่หูดูโอเพื่อนนะที่ขับรถยนต์หนีตั้งแต่แรกที่นางเอกเรียกแล้วไม่ได้ยินเนี่ยไอ้นี่แม่งก็โอ้โหแบบแม่ตาลุงขี้เมานะฮะไอ้เหี้ยนี่มันมาตั้งแต่ตอนไหนนะในชายหาดต้องบอกว่ามันมาเมาหลายๆคนก็น่าจะเดาถูกนะครับว่าตาลุงอ้วนนี้มันต้องขโมยเงินนางเอกแน่ๆในกระเป๋าเนี่ยนางเอกให้ไปควักกระเป๋าเอามือถือนะฮะแต่ที่ไหนได้มันขโมยเงินแทนแล้วตอนแรกมันก็จะรอดแล้วนะแต่ทะลึ่งนะฮะโลภมากจะไปเอาบอร์ดโตคืนไปขายอีกเสือกลงไปในน้ำนะฮะเรียบเลยไส้ขาดและก็คู่เพื่อนนะที่กลับมาแต่ก็ทะลึ่งแบบไม่ฟังนางเอกอยู่ดีก็ลงเรือนะบอกไม่มีหลามไม่มีหลามนี่ก็โง่เหมือนกันนะฮะเรือใหญ่ที่ขับผ่านไปนะฮะนางเอกยิงปืนขึ้นฟ้าก็ไม่เห็นอีกโอ้โหต้องบอกว่าพลาดไปหมดนะฮะสำหรับนางเอกนี่ต้องบอกว่ารันทดถ้าไม่มีตอนสุดท้ายวิดีโอของ ที่นางเอกอัดไว้แล้วไอ้เด็กเนี่ยเด็กเตะบอลมันมาเห็นเนี่ยคงตายห่าแน่ๆก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่านางเอกจะรอดยังไงจากไอ้ปลาฉลามตัวนี้นะฮะจุดจบของปลาฉลามตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะแต่แบบโอ้โหแบบจบก็จบแบบง่ายๆนะฮะพี่หลามก็โง่ว่ายไปโดนอะไรตอไอ้เหล็กอะไรเสียบคอตายห่านะฮะต้องบอกว่านางเอกเก่งเกินช่วงหลังเนี่ยแม่งโชว์ความเทพเหลือเกินนะฮะเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายจริงๆนึกว่ามันจะมีอะไรที่แบบ อะไรมาช่วยนางเอกอะไรอย่างนี้นะครับที่ไหนได้นางเอกจัดให้เลยเสริมนิดนึงนะครับหนังปลาฉลามที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่เคยดูมาตั้งแต่เกิดมาน่าจะเป็น Deep Blue Sea นะฮะเรื่องนี้นี่ที่ใครยังไม่เคยดูเนี่ยผมแนะนำนะเป็นหนังปลาฉลามที่ครบเครื่องทั้งเนื้อเรื่องทั้งความเสียวทั้งความตื่นเต้นทั้งอะไรเนี่ยมีหมดทุกอย่างนะฮะดราม่าอะไรเงี้ยโอ้โหครบจริงๆและเพื่อนๆล่ะครับชอบหนังปลาฉลามเรื่องไหนแนะนำกันเข้ามาได้นะครับแบบว่าอยากรู้เหมือนกันว่าหนังฉลามของเพื่อนๆเจ๋งๆเรื่องไหนบ้างนะฮะก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังเรื่อง The Shallows นะครับชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทางช่อง YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเด้อแล้วเจอกันใหม่กับหนังเรื่องหน้าสวัสดีครับ